สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกวนน้ำให้ใสจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์มานำเสนอครับ ไฮเปอร์หลอกตอกกะลาส้ม ข่าวการปิดตัวของบริษัทไฮเปอร์ลูปวัน จะขายสินทรัพย์และยกเลิกสัญญาจ้างพนักงานทั้งหมดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สั่นสะเทือนกะลาของส้มในเมืองไทย เพราะมันคือความจริงว่าไฮเปอร์ลูปไม่เคยได้สร้างจริงๆและใช้งานได้จริง โครงการนี้ถูกกลุ่มการเมืองสีส้มนำมาปั่นกระแสสร้างภาพทางการเมืองใหญ่โตเสริมภาพลักษณ์หัวก้าวหน้าแต่ที่แท้ก็แค่ไล่งับสิ่งที่หวือหวาในต่างประเทศมาปั่นหัวคนบางส่วนให้หลงไหลได้ปลื้มไปวันๆขณะนั้นศาสดาส้มถึงขนาดประกาศก้าวข้ามรถไฟความเร็วสูงแต่จะผลักดันโครงการก่อสร้างไฮเปอร์ลูปในประเทศไทย ผู้มีประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญใครออกมาทักท้วงก็ปั่นกระแสเอาทัวร์ไปลงด้อยค่าเขา ล่าสุดแฟนเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยได้ย้อนทวนความจำระบุว่า ผมมาจากอนาคตไฮเปอร์ลูปขายฝันหรือไม่ อย่างที่หลายๆคนทราบว่าตอนนี้หนึ่งในผู้นำของการพัฒนาไฮเปอร์ลูปคือ Virgin Hyperloop ได้ประกาศปิดบริษัทและยกเลิกโครงการทั้งหมดในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากก่อนหน้านี้ก็ประกาศตัวลั่นและออกตัวแรงมากในการทำ test track ที่คนนั่งได้จริงรวมถึงออกข่าวทำโครงการร่วมกับประเทศกลุ่มตะวันออกกลาง แต่สุดท้ายจอดครับ เพราะความเหมาะสมและมูลค่าการลงทุนไม่คุ้ม ใครที่ยังไม่เคยอ่านไฮเปอร์ลูปที่ผมเคยเอาข้อมูลจากผลการศึกษาต่างๆมาอ่านและขยี้ทีละประเด็นข้อสงสัยจากข้อมูลในเล่มศึกษา Hyperloop Transport แฟนเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย ได้นำเอาสิ่งที่เคยโพสต์เตือนทักท้วงให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจไว้ตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว ตั้งแต่ช่วงที่นายธนาธรและพวกนำเรื่องไฮเปอร์ลูปมาปั่นกระแสมั่นหน้ามั่นโหนก ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปอ่านจะเห็นว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีน้ำหนักน่ารับฟังแต่กลับถูกต้อยค่าโดยกองเชียร์ของพรรคอนาคตใหม่ที่หน้ามืดตามัวในขณะนั้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า แฟนเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยเคยให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ ไฮเปอร์ลูปขายฝันหรือไม่ เอาละครับ เรื่องนี้เป็น hot topic ประจำสัปดาห์อีกเรื่องหนึ่ง คือพรรคอนาคตใหม่ประกาศจะยกระดับระบบขนส่งมวลชนระหว่างเมืองโดยการลงทุนไฮเปอร์ลูปแทนการลงทุนรถไฟความเร็วสูง แต่ถ้าสังเกตผมเองยังไม่พูดเรื่องนี้ เพราะกลัวเขียนไม่ครบ แล้วเดี๋ยวฟ้าทั้งหลายจะมารุมกระทืบเพจผมเสียเปล่าๆแต่วันนี้ผมพร้อมที่จะเล่าและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนแล้วล่ะครับ สำหรับคนที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอดอย่างผมเอง จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกการเดินทางอีกรูปแบบ ซึ่งใหม่และยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ที่ไหนบนโลกเลย แต่มันติดอยู่กับคำพูดที่ว่า เราจะยกเลิกรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ เพื่อโยกเงินการลงทุนมาที่ไฮเปอร์ลูปแทน อันนี้แหละครับ ที่เป็นประเด็นที่ผมไม่โอเค และอยากจะอธิบายและเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังว่า ข้อจำกัดและความแตกต่างของไฮเปอร์ลูปเทียบกับรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง และเครื่องบินมันต่างกันอย่างไร เทียบง่ายๆ รถไฟความเร็วสูงเท่ากับรถทัวร์ ไฮเปอร์ลูปเท่ากับรถตู้ ก่อนอื่นขออธิบายหลักการของไฮเปอร์ลูปก่อน ไฮเปอร์ลูปคือเทคโนโลยีที่รวมกันระหว่างแม็กลิฟต์และท่อสุญญากาศ ซึ่งนำมาทำลายข้อจำกัดของแม็กลิฟต์ที่พอถึงความเร็วจุดๆหนึ่ง รถไฟจะมีแรงต้านของอากาศ ซึ่งทำให้การเร่งความเร็วขึ้นไปเรื่อย จะต้องใช้พลังงานในการฝ่าอากาศไปอีกมหาศาล แล้วแม็กลิฟต์คืออะไร แม็กลิฟต์คือการใช้แม่เหล็กเหนี่ยวนำในการขับเคลื่อนตัวรถ โดยการดันและดึง ซึ่งมองง่ายๆ คือการเอาแม่เหล็กมอเตอร์มาคลี่แล้วติดตั้งไว้ที่ทางขับ ซึ่งก็ต้องจ่ายไฟให้กับตัวแม่เหล็กเหนี่ยวนำนี้ เพื่อให้ตัวรถเคลื่อนตัว ซึ่งแม็กลิฟต์เป็นเทคโนโลยีเก่าพอสมควร เริ่มพัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็เข้ามาแก้ปัญหาการเสียดสีของรางกับล้อรถไฟ ซึ่งทำให้ความเร็วสูงสุดของระบบรถไฟแม็กลิฟต์อยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการทดสอบที่ญี่ปุ่น แต่แม็กลิฟต์ความเร็วสูงที่ใช้งานจริงมีอยู่เพียงที่เดียว คือรถไฟเชื่อมสนามบินโพดองเข้าเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีความเร็วสูงสุดที่ให้บริการอยู่คือ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวันด้วย ถ้าฝนตกหรือมีลมแรงก็จะลดความเร็วลงเหลือ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย ซึ่งผมเองก็เคยไปเซี่ยงไฮ้มา ขาไปเจอฝน ความเร็วแค่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขากลับท้องฟ้าโปร่งความเร็วเป็น สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เร็วจริงๆครับ แต่ตอนที่รถไฟสวนกันก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เพราะลมระหว่างขบวนมันตีกัน ดังนั้น อีลอน มัสก์ก็ได้แนวคิดการให้แม็กลิฟต์มาปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยการนำเอาแม็กลิฟต์ไปใส่ไว้ในท่อลดแรงดันลมที่ถูกปะทะกับตัวรถ ซึ่งแรงดันในท่อจะเท่ากับความสูงของเครื่องบินที่บินปกติ แล้วเดินรถไฮเปอร์ลูปที่ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟังดูคอนเซปต์ดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะคล้อยตามไป ลืมอะไรไปหรือเปล่า การลดแรงดันที่พูดถึงใช้พลังงานเท่าไหร่ และค่า maintenance ปั๊มสุญญากาศเท่าไหร่ แล้วถ้าเป็นสุญญากาศแล้วปั๊มต้องทำงานเพื่อคงสภาพตลอดหรือเปล่า ก็ยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่มีรายละเอียด ถ้าใครมีรายละเอียดหรือข้อมูลตรงนี้เอามาแชร์หน่อยนะครับ จบส่วนคอนเซปต์มาดูเรื่องโครงสร้าง ส่วนนี้ต้องมีคำถามและส่วนต่างจากรถไฟความเร็วสูงมากๆ คือ เนื่องจากในระบบของไฮเปอร์ลูปเป็นการเดินทางในพื้นที่ลดแรงดัน และใช้ไฟฟ้าในการเหนี่ยวนำ พร้อมการสร้างทางหนีภัย ดังนั้นจะต้องมีอุปกรณ์และจุดหนีภัยภายในระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งอ้างอิงกับข้อมูลของ Transport ที่ทางพรรคอนาคตใหม่นำมาศึกษาดังนี้ หนึ่ง ทุก หกร้อย เมตรต้องมีทางออกฉุกเฉิน สอง ทุก สองร้อย เมตรต้องมีจุดทำสุญญากาศบวกจุดจ่ายไฟฟ้า สาม ขอบเขตทางที่ต้องเวนคืนตลอดเส้นทาง สี่สิบ เมตร ซึ่งมีถนนเลียบข้างตัวท่อไฮเปอร์ลูปตลอดเส้นทาง สี่ ระบบจ่ายไฟตลอดเส้นทาง ซึ่งข้อมูลที่มาจากสไลด์พรรคอนาคตใหม่เองบอกว่า เส้นทางของไฮเปอร์ลูปสั้นกว่าทางรถไฟความเร็วสูงร่วม หนึ่งร้อย กิโลเมตร หมายความว่าจะต้องมีการเวนคืนที่ใหม่ ซึ่งเทียบกับทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งใช้เขตทางเดิมมีเวนคืนบ้างในพื้นที่รัศมีทางโค้งไม่พอ แต่ข้อดีของไฮเปอร์ลูปที่เห็นจริงๆ คือ โครงสร้างทางวิ่งเป็นวงกลม ซึ่งสามารถวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนทางวิ่งได้ แต่ก็ต้องเพิ่มโครงการการรับน้ำหนักและจ่ายไฟฟ้าเข้าสู่ระบบด้วย ซึ่งถ้าหากใครเคยศึกษาด้านนี้มา ต้องบอกว่าการจ่ายไฟเข้าระบบไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีระบบปรับ ดี ซี to เอ ซี พร้อมปรับกระแสเข้าโครงการอีก และในกรณีมีเมฆหรือฝนตกส่วนตรงนั้นจ่ายไฟไม่ได้ ก็ต้องดึงกระแสไฟจากสายส่งอยู่ดี และถ้าดูจากแผนของพรรคอนาคตใหม่ เรื่องสถานีจอดรถมีระยะห่างกันมากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อจุด ซึ่งก็ควรเป็นอย่างนั้น ถ้าต้องการให้ใช้ความเร็ว ก็ต้องมีระยะเร่ง ระยะเบรก ซึ่งไม่ใช่เร่งออกจากเมือง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าจะบอกว่าไฮเปอร์ลูปจะใช้วิธีเดียวกัน ก็คงไม่ใช่ เพราะคอนเซปต์ของไฮเปอร์ลูปคือเดินทางจากต้นจนจบ โดยไม่จอดเลย ออกแบบ pod ที่มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะรวมผู้โดยสารไปในทางเดียวกัน เทียบง่ายๆ รถไฟความเร็วสูงเท่ากับรถทัวร์ ไฮเปอร์ลูปเท่ากับรถตู้ ดังนั้นระบบการจราจรของไฮเปอร์ลูปจะคล้ายกับมอเตอร์เวย์ คือมีเส้นหลักแล้วมีชุมทางแยกเข้าเมือง แต่ปัญหาก็คือวงเลี้ยวกว้างมาก ถ้าจะเลี้ยวเข้าเมืองแล้วมีจุดจอดในเมือง ลักษณะตัวรถหรือ pod เป็นตัวรถขนาดเล็ก ขนคนได้ประมาณ สี่สิบ คนต่อ pod อ้างอิงจากข้อมูลในวันที่ประชาสัมพันธ์โครงการ ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ เมตร ซึ่งตรงนี้ผมงงว่าทางโครงการคูณเลขผิดหรือเปล่า เพราะบอกว่าไฮเปอร์ลูปมีความถี่สูงสุด สี่สิบสอง ขบวนต่อชั่วโมง แต่ขนคนได้ สี่สิบ คนต่อขบวน และบอกว่าขนคนได้ สี่พัน คนต่อชั่วโมง เลขนี้มาได้ยังไงครับ เพราะผมคูณยังไงก็ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คนต่อชั่วโมง เทียบกับรถไฟความเร็วสูง ผมขอแย้งข้อมูลที่ทางโครงการนำเสนอครับ อันดับหนึ่ง ความถี่ในการเดินรถไฟความเร็วสูงที่ทางพรรคอนาคตใหม่ชี้แจงว่าได้สูงสุด สาม ขบวนต่อชั่วโมง ซึ่งผมอ้างอิงโครงการศึกษาของโครงการกรุงเทพโคราชถึงหนองคาย มีความถี่สูงสุด สิบจุดห้าห้า นาทีต่อขบวน ซึ่งจริงๆถี่ได้มากกว่านี้ แต่จะไปติดที่จำนวนผู้โดยสารว่า พอที่จะเดินรถหรือเปล่า อันดับสอง จำนวนผู้โดยสารต่อขบวนของรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง คนต่อขบวน ซึ่งจะได้ สามพันสามสิบห้า คนต่อชั่วโมง ซึ่งไม่ตรงกับข้อมูลที่พรรคนำเสนอที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนต่อชั่วโมง มูลค่าการลงทุนยืนตามข้อมูลของ Transport ซึ่งเป็น partner ด้านเทคโนโลยีของโครงการ ค่าก่อสร้างของเส้นทางต่อกิโลเมตร คิดเลขกลมๆคือ ยี่สิบแปด ล้าน ซี เอ ดี หรือเท่ากับประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาทต่อกิโลเมตร ซึ่งตามข้อมูลของโครงการบอกว่า ไฮเปอร์ลูปค่าก่อสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทต่อกิโลเมตร ซึ่งไม่ทราบว่าจะลดอย่างไร อีกประเด็นที่พูดมาแค่โครงการยังไม่พูดถึงเรื่องของ pod อีก ซึ่งไม่รู้ว่า pod ละกี่ร้อยล้านหรือพันล้าน เพราะใช้เทคโนโลยีเทียบเท่าตัวเครื่องบิน และยังไม่รวมค่าเวนคืนที่ดินในการเดินรถ และอีกประเด็นที่สำคัญที่สุด จุดจอดของรถไฟเว้นช่วงกันอย่างน้อย สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะข้ามเมืองไปเลย เช่นสายเหนือเห็นจุดจอดแค่กรุงเทพ นครสวรรค์ พิษณุโลก และเชียงใหม่แค่ สี่ จุด เทียบกับรถไฟความเร็วสูง ซึ่งจอดในทุกจังหวัดที่ผ่าน ได้แก่บางซื่อ ดอนเมือง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ ตะพานหิน พิษณุโลก สุโขทัย ศรีสัชนาลัย ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ ถึง สิบเอ็ด สถานี ทำให้มีโอกาสในการพัฒนาพื้นที่และเศรษฐกิจรอบสถานีได้มากกว่าหลายเท่าตัว ผมอยากฝากคำถามให้กับคนที่สนับสนุนโครงการ คือถ้าคุณอยากกระจายความเจริญลงสู่ภูมิภาค แต่สร้างสถานีข้ามหัวเข้าไปเกินระยะ สามร้อย กิโลเมตร มันเป็นการกระจายความเจริญยังไง แล้วใครคือสิ่งที่ไฮเปอร์ลูปมาทดแทนกันแน่ มาทดแทนรถไฟความเร็วสูงหรือสนามบินกันแน่ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้คัดค้านการศึกษาและก่อสร้างระบบไฮเปอร์ลูป แต่ผมขอให้เอกชนเป็นผู้วิจัยและก่อสร้าง โดยรัฐบาลเป็นผู้ให้เงินสนับสนุนโครงการบางส่วนไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในอนาคตถ้าคิดว่าไฮเปอร์ลูปเป็นอนาคตใหม่ของการเดินทาง และมีความคุ้มค่าในการก่อสร้างและให้บริการ ผมก็สนับสนุนให้เอกชนหรือบริษัทที่สนใจเข้ามาทำ เพราะโครงการการลงทุนของรัฐบาลไม่สามารถและไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ยังไม่ถูก proof of concept เลย แต่ถ้าเป็นเงินสนับสนุนการศึกษาวิจัยพอเข้าใจได้ ผมไม่ได้ต้องการมา discredit ใคร แต่อยากให้ลองศึกษารายละเอียดกันให้ลึกนิดหนึ่งครับ วันเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ใครเอ่ย โคตรกลวง แต่มั่นหน้ากับการสร้างภาพ โดยที่จริงๆแล้วทำงานไม่เป็นเอาเสียเลย สารส้ม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ